ก็มาเป็นครั้งที่สองค่ะ ก็จะอย่างครั้งนี้ถ้าถามว่าได้อะไรก็ได้ใน จะติดกับคำว่าความ ไม่มีอะไรในนี้ มีในไม่มีอะไร มีในไม่มีอะไรในคือจะไม่ จะปกติแบบเวลาปฏิบัติก็เหมือนที่อาจารย์ว่า ก็ปล่อยวางโดยที่เราไม่ได้รู้ เพราะว่าคือฝึกแค่ว่าให้รู้สักแต่ว่ารู้ก็คือรู้โดยที่ไม่ได้ไปต่อแต่ก็ไม่ได้รู้ว่ามันเรากำลังมันก็คือ อยู่อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆมาเป็น10 ปีที่รู้ว่าสักแต่ว่ารู้แต่ว่ามันก็เท่ากับว่าเราไปยึดติดกับสักแต่ว่ารู้นั่นคือตัวที่เราไปยึดติดกับมันแต่พอมาครั้งนี้สิ่งหนึ่งที่มันขึ้นในใจที่มันเกิดขึ้นในใจมันก็ยังเป็นความเข้าใจอยู่นะคะว่า มันก็ดีในการที่เราค่อยๆตะกอนตกตะกอนของ ความ เรื่องของสัจธรรมในธรรมะเพราะว่าตั้งแต่ต้นที่สนใจมาปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่เด็กๆก็คือเข้าใจว่าเราอยากรู้สัจธรรมของชีวิต ไม่ได้ค้นหาความหมายของชีวิตแต่ต้องการรู้สัจธรรมของชีวิต แล้วมาปฏิบัติเพื่อให้สักแต่ว่ารู้จริงๆเพราะฉะนั้นก็ทำอย่างนั้นมาตลอดแต่ก็ยังไม่ได้รู้มาครั้งนี้มันก็ต่อยอดขึ้นมาอีกหน่อยนะคะว่า มันก็อย่างที่คุณหมอพูดหรือว่าพระอาจารย์พูดก็ ทำให้เรากระจ่างขึ้นมาอีกหน่อยแต่ว่ายังไม่ได้ต้องปฏิบัติอะค่ะถึง จะเกิดปัญญาจริงๆนะตอนนี้มันจะเป็นพูดจากความเข้าใจจากมันไม่ใช่ปัญญาณวันนี้ ถ้าให้พูดณขณะเนี้ยมันคือมันไม่ใช่ปัญญา เพราะมันยังอยู่ในชั้นที่ เราต้องเข้าไปเอาตัวไป คิดว่าต้องนั่งปฏิบัติจนเราเกิดปัญญาตรงนี้เพราะตอนนี้มันเหมือนกับเราเรียนรู้จากคำพูดของคนอื่นแล้วเราก็คิดตาม นี่คือสิ่งที่ได้วันนี้
ความเป็นจริงมันมีอยู่ทุกปัจจุบันครับ มันไม่ใช่ว่า มันมีอยู่ในอนาคตที่ว่าเราจะต้องไปถึงความจริง ถ้าโยมยังเข้าใจว่าเราต้องไปทำให้มันเป็นความจริงอ่ะ
มันก็ยังวนอยู่
ใช่ ความจริงปัจจุบันเนี้ยมันก็เป็นความจริงนะปัจจุบันเนี้ย ความจริงที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นอนาคตไปแต่ว่าตอนเนี้ย มันคืออย่างเนี้ย อย่างเงี้ยคืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มีอะไรบ้างมันก็มีสังขารและวิสังขารที่มัน
วนอยู่
ทำเป็น
ค่ะ
ที่มันแสดงตัวของมันอยู่สังขารแสดงตัวของมันอยู่ใช่เพราะฉะนั้นความจริงตอนเนี้ยมันก็เป็นตอนเนี้ย
มันจะผุดของมัน ความจริงนะแค่ตรงเนี้ยจุดเนี้ย
ใช่ ตอนเนี้ยมีเราไหม ถ้าตอนนี้ไม่มีเรามันก็จบแค่ตอนเนี้ย
มันก็
มันไม่ใช่ว่า เราจะต้องไป เห็นตามที่เราได้ฟังมาเพื่อที่จะเข้าใจว่า มันไม่มีเรา
จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะเวลาที่เราฟังธรรมะเรามักจะบอกว่าเราเข้าใจแต่สิ่งในชีวิตจริงๆเนี่ยพอกลับไปปุ๊บ เราก็ยังเอาความเป็นความคิดมาจับแล้วเราก็เลยต้องวนกลับมานั่งฟังธรรมะอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกขณะจิตจริงๆอย่างที่เราเข้าใจนะตอนนี้นั่นคือปัญหาของที่เราเป็นอยู่
ไม่ใช่เพราะความเข้าใจเรา ยัง มันยังเข้าใจไม่เต็มรอบ
ใช่
มันยังเข้าใจไม่หมด
อืม
มันไม่ใช่ว่า มัน มันยังมันไม่ใช่ว่าเราขาดการปฏิบัติเพื่อที่จะให้เข้าใจนะครับ
อืม
แต่ว่าเรายังมันยังมีความเข้าใจผิดอยู่บางส่วน
อืม
มันก็เลยทำให้เราคิดว่าพอเวลาเรากลับบ้านไปเนี่ย มันนู่นนี่นั่นแล้วมันวุ่นวายมันเหมือนกับเราไม่ได้ปฏิบัติเลยเรามีตัวตนเนี่ยเราพอเราก็ต้องกลับมาฟังใหม่ฟังใหม่เพื่อให้เข้าใจเข้าใจแล้วก็ไปปฏิบัติเนี่ยคือมันพ้นจากปัจจุบันไปแล้วครับ
อืม
คือถ้าเราดูปัจจุบันเลยเนี่ยตอนเนี้ยมันมีอะไรมันก็มีแค่สังขารที่เกิดดับแล้วก็วิสังขารทุกๆปัจจุบันมันก็มีอยู่แค่นั้นน่ะแต่ตอนเราหลงอ่ะ เราไปบอกว่าโหตอนเนี้ยมันมีเราสังขารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเราต้องเป็นวิสังขารเราก็ต้องมีการวนกลับมาลูปเดิม เพื่อที่จะมาฟังธรรมเพื่อให้เข้าใจว่าไอ้วิสังขารคืออะไรสังขารคืออะไรแล้วก็ต้องมาปล่อยอะไรอันนี้เงี้ยวุ่นวาย คือผมมองว่าจริงๆอ่ะปัจจุบันก็คือเป็นอย่างเงี้ย ทุกๆปัจจุบันมันก็เป็นอย่างนั้นของมัน
คือจะบอกว่าปัญหามันเหมือนว่าสัจธรรมของเราที่เราคิดว่ามันคือไม่มีอะไรเนี่ยมันคือทุกขณะจิตในแต่ละขณะแต่ปัญหาพอเราไปเจอภาษาข้างนอกปุ๊บ เราก็จะหลงแล้วก็ลืมสัจธรรมตรงนั้นแล้วมันก็ปล่อยตามต่อยเขาเรียกว่าคือมโนหรือว่าไปต่อยอดกับ สังขารหรือว่า ภาษาที่เราเผชิญณตรงนั้นเพราะฉะนั้น
เพราะโยมคิดว่าความเข้าใจอ่ะมันจะเที่ยง
แล้วมันก็เลย <laughs> มันก็เลยไม่สัจธรรมไม่เกิดขึ้นในทุกขณะจริงๆเพราะมันก็จะหลง
ไม่โยมอ่ะเข้าใจว่า
ว่า
พอปฏิบัติปุ๊บอ่ะ โยมอ่ะจะได้สัจธรรมมา แล้วสัจธรรมเนี่ยมันจะอยู่ตลอดไปในใจ จริงๆอ่ะความเข้าใจอ่ะมันก็เกิดดับเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะว่าโยมคิดว่าโยมจะไปปฏิบัติเพื่อให้ได้ความเข้าใจที่มันติดตรึงใจ
คือไปเข้าใจไปยึดไปเข้าใจว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อให้มันค่อยๆตะกอนตะกอนแล้วจนเกิดสัจธรรมนั่นคือสิ่งที่เราไปยึด
มันหมายสิ่งที่หมายไม่ได้
มันไป
สิ่งที่หมายไม่ได้ก็คือความเข้าใจที่เรายึดว่าปัญญาเนี่ยมันจะเที่ยงแท้
มันยังก้าวข้ามตรงนั้นไม่ได้ ที่เป็นอยู่ณตอนนี้มันยังขณะจิตตรงนั้นเรายังไม่มันยังค้างอยู่ในใจ
ขอโอกาสค่ะ ก็จริงๆแล้วอ่ะ ตัวความไอ้เราเริ่มแรกอ่ะเราต้องเรียนรู้มันเป็นสัญญาแต่ว่าเราต้องรู้ว่าไอ้ตัวสัญญาเนี่ยมันไม่ได้เที่ยง คือสัญญามันก็ไปคืออยู่ในส่วนหนึ่งที่มันเป็นสังขารมันก็เกิดดับ ทีนี้ก็ต้องพิจารณาให้มันลงแก่ใจว่า สัญญาเนี่ยมันเกิดจากอะไร สัญญา มันคือความจำได้หมายรู้ที่เราเอา สิ่งที่เราเรียนรู้เก่าๆอ่ะมันนึกคิดปรุงแต่งใช่ไหมคะ ทีนี้การที่จะเห็นสัจธรรมความจริงว่าไอเนี่ยมันคืออะไร เมื่อสัญญาเนี่ยมันอยู่ในส่วนหนึ่งของกองสังขารมันคือมีการเกิดดับ อันนี้เราเห็นว่ามันเกิดดับอ่ะมันก็คือเห็นสัจธรรมความจริงอยู่แล้วเราไม่ต้องไปค้นหาเพราะสัจธรรมความจริงคือมันอยู่ณปัจจุบันอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว เราค้นหามันไม่ได้ แต่เราทำความเข้าใจแค่นั้นเองเข้าใจก็คือแค่เข้าใจว่าอ๋อเนี่ยสัญญามันก็คือตัวสังขารตัวหนึ่งที่เกิดดับอันนี้ก็คือเข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะเพิ่งคิดได้เพิ่งนึกได้ว่าเออจริงๆสัญญามันก็เป็นตัวที่ทำให้เราคิดว่าเราพยายามจะหาสัจธรรมความหมายของมันเพราะว่ามันคือความรู้เก่าๆของเราที่ผุดขึ้นมาแล้วบอกเราว่าต้องหามันต่อต้องมีความหมายให้ได้ เราจะติดอยู่ที่ตรงสัญญาตรงนี้
ก็คือเราไอ้ความคิดว่าเราติดน่ะมันก็เป็นสังขารเหมือนกันก็คือถ้าเริ่มต้นที่เราจะทำความเข้าใจคือเราทำความเข้าใจคำว่าสังขารกับวิสังขารว่าคุณสมบัติของมันน่ะคืออะไร ตัวสังขารเนี่ยมันก็คือการเกิดดับทุกอย่างที่เรารู้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมันก็คือสังขารทั้งหมดมันเป็นธรรมชาติทีนี้เราเข้าใจตรงนี้อันนี้คือเข้าใจสัจธรรมความจริงนะไม่ใช่ว่าเราจะไปค้นหาอะไร แล้วในส่วนที่มันเกิดดับมันเกิดดับที่ไหนมันเกิดดับในความ ว่างเปล่าความไม่มีอะไรความไม่มีอะไรนี่ก็คือวิสังขารมันก็คือสัจธรรมความจริงของธรรมชาติซึ่งมันมีแค่สองสิ่งแค่นี้เอง มันก็ไม่ต้องไปค้นหาอะไร ให้มันลึกมากกว่านั้นเพราะมันมีแค่เนี้ย พอเราดิ้นรนเหมือนว่าเราอยากรู้มากขึ้นเราค้นหามากขึ้นมากขึ้น ถามว่าค้นหาแล้วมันได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไร มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย คือต้นตอของมันก็คือมันก็คือมาจากตัณหาแหละ ตัณหาพอตัณหามาจากไหนก็มาจากตัวเรา ที่อยากได้ความรู้ความเข้าใจอยากเห็นอยากรู้แจ้งเพื่ออะไร เพื่อเราจะพ้นทุกข์ แต่จริงๆแล้วความพ้นทุกข์มันไม่ได้มี ใครไปต้องพ้นทุกข์เพราะปัจจุบันความจริงก็คือมันก็คือเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันไม่ได้มีใครทุกข์
ขอบคุณค่ะ <laughs> ที่ ก็คือจริงๆในทุกๆขณะมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเพราะนั้นนั่นก็คือสัจธรรมที่มันเกิดขึ้นในทุกขณะอยู่แล้วมันไม่ต้องพยายามที่จะให้ความหมายหรือว่าพยายามที่จะค้นหา แต่ว่าทุกๆขณะที่มันเกิดมันก็ไม่อะไรเกิดผุดมันก็คือ ความจริงที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นไม่ต้องยอมรับไม่ต้องเข้าใจแต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นอะแล้วมันก็จะหายไปของมันเอง
ใช่เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน
ใช่
คือมันไม่ต้องมีตัวเราอ่ะ
และนี่คือธรรมชาติที่แท้จริงของ
ที่จะไปยอมรับมันหรือไม่ยอมรับมัน
ใช่ อืม
แต่แค่รู้ว่าอ๋อนี่มันคือธรรมชาติของมันที่มันเกิดขึ้นจริงๆณปัจจุบันแค่นั้นเองเกิดมาแล้วมันก็หายดับไปของมันแล้วสิ่งใหม่ก็เกิดมาเรื่อยๆมาให้ได้รู้แค่รู้ได้แค่รู้แค่นั้นเอ่ยทำอะไรไม่ได้
อืม ขอบคุณค่ะ
หนูว่าไงเนี่ย ไปถอนมาแล้วเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมล่ะยังไง
เจ้าค่ะกราบหลวงตาเจ้าค่ะ ก็ถ้าดูจากจิตลูกก็คือนิ่งขึ้นเจ้าค่ะ ถ้าย้อนมองเข้ามาในจิตก็คือนิ่งขึ้น แต่ว่าไม่รู้จะถามอะไรเจ้าค่ะ ขอความเมตตาหลวงตาเจ้าค่ะ
เมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยนะก่อนถอนอธิษฐานนะแผ่นถอนอธิษฐานเนี่ยนะ ดูรู้สึกกันเบอร์ตอนนี้เริ่มจะชัดเจนขึ้น
ลูกง่วงนอนเจ้า
นะชัดเจนแต่งง
ลูกง่ วงนอนเจ้าค่ะ
ง่วงนอน
เพราะเมื่อคืนทำงานดึก
แต่ก็ดีขึ้นเริ่มมีปัญญาเดินเริ่มเข้าใจชัดเจนขึ้น ตอนแรกเบอร์ ไม่รู้เรื่องอะไรจับต้นจนปลายไม่ถูกไม่รู้อะไร ตอนนี้พอจะพูดรู้เรื่อง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ้าวแล้วไงเข้าใจยังไงพูดใหม่สิพูดจะชัด
เจ้าค่ะก็คือ เข้าใจว่าทุกสิ่งอย่างเป็นสังขารค่ะก็คือ ทุกวันสังขารเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเรื่องใหม่มาเรื่องเก่าไปคือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งทุกวันเกิดขึ้นดับ เกิดเกิดแล้วดับ เมื่อมีสังขารเกิดขึ้นยังไง มันคือมันดับมันเป็นปกติมันเป็นธรรมชาติเจ้าค่ะ
ก็อย่างนั้นแหละเมื่อกี้พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมไปถอยฐานมาพูดรู้เรื่องเลย
เจ้าค่ะมันก็คือเป็นปกติเป็นธรรมชาติ มันเป็น ก็มันเหมือนทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องปกติประจำวัน ก็เหมือนชีวิตเราก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วสักพักหนึ่งแล้วก็ไป เหมือน
ก็ถูกต้องแล้ว
ธรรมชาติต้นไม้หรืออะไรทุกสิ่งอย่างหมูหมากาไก่อะไรที่มัน เกิดขึ้นยังไงก็ต้องดับตามเวลาเจ้าค่ะ
สาธุไปถอยฐานมาพูดอะไรเป็นธรรมหมดเลยคนละเรื่องเลย
แต่ว่าหลวงตาลูกจะปฏิบัติต่อยังไงเจ้าค่ะ
นะก็ถอนอธิษฐานซ้ำๆเดี๋ยวมันจะได้พูดธรรมได้ชัดเจนขึ้นไปอีก มันจะเข้าใจถึงใจเอง อธิษฐานให้ทำถึงใจ
ก็คือช่วงที่ลูกไปทำงานแต่ละวันลูกก็พยายามที่จะมอง ทุกสิ่งอย่างที่อยู่สภาพแวดล้อมให้เป็นธรรม บางวันแต่บางวันก็ไม่ได้พิจารณาก็มองว่าคนเราเกิดมาก็มี คือมีรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเจ้าค่ะก็คือเกิดมาพร้อมกับทุกคนอยู่แล้ว แล้วมันก็ทำงานแยกกันแยกเป็นตัวตัวตัว คือมันทำงานของมันโดยปกติเจ้าค่ะ แต่ว่ากลายเป็นว่าตัวเราอะ ตัวปลอมอะก็คือไปยึด แล้วก็กลายไปเป็นเนื้อเดียวกับมันเป็นเรื่องเดียวกับมันมันก็เลยทำให้เกิดทุกข์เจ้าค่ะ
เอ๊ะเก่งฮะ เดี๋ยวมันจะสอนอะไรเท่าไหร่เลยเนี่ยไปถอยฐานขาด มาแล้วพูดธรรมจ่อยเลย ก็ถูกต้องแล้วพูดถูกต้องตามสัจธรรมความจริงเนี่ยเพียรให้เห็นจริงๆจากใจอย่างเงี้ยนะ ไอ้ต่อเนื่องไม่ขาดสายเดี๋ยวมันก็รู้แจ้งเองแหละมันก็สิ้นยึดเองนิพพิทายาเกิดความเบื่อหน่ายในสังสารวัฏเองเบื่อหน่ายในความยึดมั่นถือมั่นนั้นเป็นทุกข์เอง
เจ้าค่ะ
ถอนนะถอนเช้าถอนเย็นถอนเช้าถอนเย็นฟังธรรมหลวงตา
เจ้าค่ะ
นะ เดี๋ยวเข้าใจไง เนี่ยทำไม่มีอะไรหรอกก็อย่าเท่าที่โยมพูดนั่นแหละมีแค่นี้เอง
เจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ ให้รู้จริงเห็นจริงรู้แจ้งจากใจจริงๆ สาธุ
เจ้าค่ะ
นี่ปฏิบัติมานานแล้วเหรอเนี่ย
ปฏิบัติแต่ว่าก็คือน่าจะรวมๆแล้ว2 ปีเจ้า
มาแค่2 ปีอ่ะ
2 ปี ก็คือเริ่มแรกลูกไป ก็คือไปทำบุญที่วัดก็ไปปฏิบัติธรรมเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วก็ไปวัดป่าประมาณน่าจะ ปีครึ่งได้เจ้าค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือ ช่วงโควิดก็ฟังธรรมนั่งสมาธิแต่ว่าไม่ได้ทุกวันเพราะว่า งานค่อนข้างเยอะเจ้าค่ะก็คือจะฟังธรรมไปด้วย แล้วก็ ทำงานไปด้วยก็คือตื่นมาก็คือ หยิบมือถือมาฟังธรรมช่วงนี้ก็จะฟัง ของหลวงตาก็คือทุกวันน่าจะติดกันประมาณ เดือนครึ่งได้จ้ะถ้าติดกันทุกวัน
แล้วทำไมก่อนที่จะถอนแผ่นที่ฐาน4 แผ่นเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันทำไม มีหมอกหุ้มไปหมดเลยในจิตใจสติปัญญาโดนหมอกหุ้มไปหมดมันไม่รู้อะไรเลยทำไมพอถอนเสร็จ
มันเหมือน
แล้วที่ปฏิบัติมาฟังธรรมหลวงตามาด้วยแล้วไปปฏิบัติที่อื่นมาหลายที่แล้วทำไมมันเอาอยู่ๆพูดธรรมเป็นธรรมได้เป็นเพราะอะไรเนี่ยดูสิ
มันคือ มันมีอยู่ในมันรู้สึกว่ามันก็คืออยู่ในตัวเราอยู่แล้ว คือมันเข้าใจในบางครั้งคือเข้าใจอยู่บ้างแล้วเจ้าค่ะ เข้าใจในสิ่งพวกนี้อยู่บ้าง
อาจจะไปก่อนถอนแต่แรกมันมัวมัวซัวๆจริงๆนะ
ไม่แน่ใจ
ฮะ
ง่วงนอนหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ง่วงนอนมั้ง อะไรง่วงนอนมาพอไปถอนอธิษฐานนะ พูดทำบอกเลยก็เพิ่งยังเวลาก็ยังติดกันอยู่เนี่ย ไม่จริงวะอ้างง่วงนอน พอถอนฐานเสร็จหายง่วงเหรอ
ไม่รู้เจ้าค่ะ ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ไม่ทราบ แผ่นถอนอธิษฐานเนี่ยสำคัญจริงๆนะจะบอกให้ ถ้าใครถอนอธิษฐานได้ลงแก่ใจจริงๆอ่ะมันก็เป็นธรรมไปเลยอ่ะเข้าใจธรรมในสัจธรรมความจริงไปเลย เนี่ยแผ่นถอนอธิษฐานสี่หน้าเนี่ย สำคัญมากคนเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วก็อธิษฐานก็ไม่ค่อยลงแก่ใจอธิษฐานไปเรื่อยเฉย ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยถ้าใครอธิษฐานลงแก่ใจอ่ะ เนี่ยอยู่ๆเนี่ยโยมเขาก็พูดธรรม ชัดเจนออกหมดเลยจากใจ แล้วหลายคนก็ เข้าใจธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมเป็นธรรมได้เนี่ยเพราะแผ่นอธิษฐานเนี่ยแผ่นถอนอธิษฐานสี่แผ่นเนี่ย อันนี้ก็เลยจะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะเนี่ยสำคัญมากนะ เวลาถอนก็ต้องถอนให้ขาดขอเข้ามาก็ขอเข้ามาให้ขาดถอนคำสาปแช่ง ขอเข้ามาก็ต้องถอนให้ขาดหมดเลยต้องทำให้ขาดหมดขาดที่ใจหมดไม่ให้ติดค้างอะไรไว้ในใจเลย แล้วก็แผ่เมตตาเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตัวนี้สำคัญไม่งั้นน่ะ จะปิดกั้นทำให้ฟังทำไม่รู้เรื่อง
เจ้าค่ะ
อธิษฐานนะทุกวันนะ
เจ้าค่ะ
ใหม่ๆก็ตอนนี้ยังถามไปก่อนทุกวัน แล้วก็ฟังธรรมทุกวันนะ
เจ้าค่ะ
เวลาเดี๋ยวต้องรู้พอรู้ขนาดนี้แล้วมันก็ ไม่มีอะไรแล้วมันก็เหลือแต่ว่าให้มันชัดเจนขึ้นที่ใจ
เจ้า
เนาะ เอวังก็มีในประการละนี้